สวัสดีค่ะเด็กๆ Bonjour tout le monde. Moi ça va bien et toi? โอเค วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสีในภาษาฝรั่งเศสกัน ขอยกตัวอย่างสีขึ้นมา แปด ตัวอย่างสีนะคะ ก็อย่างเช่น สีดำ สีดำ noir สีดำ สีขาว Blanc สีขาว สีฟ้า Bleu สีฟ้า สีทอง Doré สีทอง สีชมพู Rose Rose สีชมพู สีแดง Rouge Rouge สีแดง สีเขียว Vert สีเขียว Vert สีเขียว สีม่วง Violet สีม่วง Violet สีม่วง ค่ะ วันนี้ก็เราพูดเกี่ยวกับเรื่องสีลองไปทบทวนกันนะ โอเคค่ะ ขอบคุณมาก Merci beaucoup for come to see me. ก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ อย่าลืมกด subscribe subscribe ข้างล่างหน่อยนะ subscribe กันหน่อยนะ Bye bye today. Bye bye. Aujourd'hui. Au revoir. อย่าลืม subscribe ข้างล่างด้วยนะ subscribe subscribe subscribe.